HIP ระบบรักษาความปลอดภัย
สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาดูกันว่า เราจะสามารถเปลี่ยนบ้านธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็น smart home หรือว่าบ้านอัจฉริยะได้ยังไงค่ะ
Smart Home หรือว่าบ้านอัจฉริยะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีมาควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้าน หรือสั่งให้อุปกรณ์ต่างๆทำงานได้เองอัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมแสงสว่าง ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบความบันเทิง ระบบการจัดการพลังงาน ระบบสื่อสาร ระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งระดับของความอัจฉริยะนี้ก็มีตั้งแต่สั่งเปิดปิดอุปกรณ์ต่างๆจาก iPad หรือว่าจากมือถือ หรือว่าให้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านทำงานได้เองอัตโนมัติจากการวัดด้วยเซ็นเซอร์ หรือว่าจากการเดาจาก User Profile ว่าผู้ใช้น่าจะต้องการให้ทำอะไรค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ การทำบ้านอัจฉริยะก็มักจะต้องวางระบบกันตั้งแต่สร้างบ้านมาเลย แต่ว่าสมัยนี้ก็สามารถเปลี่ยนบ้านเดิมที่ธรรมดาให้เป็นบ้านอัจฉริยะได้อย่างไม่ซับซ้อนค่ะ อย่างเช่นระบบที่เป็นตัวอย่างนี้นะคะ หลักการก็คือจะมีตัวควบคุมบ้านที่เป็นศูนย์กลาง หรือว่า Home Controller อยู่ 1 ตัว คอยควบคุมการเปิดปิด และก็ควบคุมระดับพลังงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ จากนั้นก็เชื่อมต่อ Home Controller นี้เข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ที่ต้องการจะให้ถูกควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟ ผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ เครื่องซักผ้า ทีวี กล้องวงจรปิด แล้วก็อีกมากมายค่ะ ซึ่งก็ทำได้ตั้งแต่แบบต่อสายเข้าไปยังอุปกรณ์เหล่านั้น หรือว่าเชื่อมต่อกันแบบไร้สาย ซึ่งแบบนี้ก็ทำได้สะดวกขึ้นนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้มาเป็นทีวีที่ถูกควบคุมได้ ก็แค่เอาอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งไปวางไว้ใกล้ๆทีวี เพื่อส่งสัญญาณไปควบคุมทีวีอีกทีค่ะ และอุปกรณ์เสริมนี้ก็จะเป็นตัวกลางรับส่งสัญญาณจากกล่องควบคุมบ้านกับทีวีนั่นเอง สวิตช์ไฟก็เปลี่ยนใหม่ให้เป็นสวิตช์ที่ควบคุมได้นะคะ และถ้าหากเราเชื่อมกล่องควบคุมเข้ากับอินเทอร์เน็ตด้วยแล้ว เราก็จะสามารถควบคุมบ้านทั้งหลังได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เพราะว่าแอปบนมือถือนี้ล่ะค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับบ้านของเราผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง จากระบบตัวอย่างนี้นะคะ ภายในแอปก็จะมีการแบ่งสัดส่วนบ้านเป็นห้องต่างๆ ให้เลือกกดควบคุมได้ สามารถปรับแต่งเป็นโหมดต่างๆ อย่างเช่น Sleep Wake Up เพื่อให้กดปุ่มเดียว แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวก็จะปรับการทำงานอัตโนมัติตามค่าที่ระบุไว้ในแต่ละโหมดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยเก็บสถิติการใช้พลังงาน ซึ่งจะช่วยปรับแต่งเพื่อให้บ้านของคุณประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยค่ะ
เทคโนโลยีแบบนี้นะคะ ได้รับความนิยมมากในประเทศแถบยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็แพร่หลายมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นชีวิตของคนยุคใหม่ที่เอาเทคโนโลยีมาผูกไว้ในชีวิตประจำวันแม้แต่ที่อยู่อาศัยนะคะ สวัสดีค่ะ